สวัสดีครับท่านผู้ชมก็พบกันในโปรแกรมวิเคราะห์บอลดูสกอร์กันเช่นเคยนะครับผมสำหรับวันนี้ก็วันที่ ยี่สิบหก เดือนเมษายนนะครับก็จะมาวิเคราะห์ในคู่ของแมนซิตี้นะครับพบกับเรอัลมาดริดนะครับผมในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับผมรอบรองชนะเลิศนะครับผมน่าดูมากๆนะสำหรับคู่นี้เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ โอเคครับผมสำหรับผลการคำนวณคู่แมนซิตี้พบกับเรอัลมาดริดคืนนี้นะผมก็จะมีโอกาสสกอร์สูงอยู่ที่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับโปรแกรมก็แนะนำให้เล่นไปที่สูงแรกหรือว่าสูงเต็มเวลาก็ได้นะครับผมส่วนโอกาสชนะนะครับก็ค่อนข้างที่จะสูสีกันเลยนะครับผมเป็นทางของอ่าทีมเยือนนะผมเรอัลมาดริดมีอยู่ ห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับส่วนเจ้าบ้าน อ่าแมนซิตี้นะครับผมมีอยู่ สี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับก็ห่างกันนิดหน่อยนะห่างกันแค่ สองเปอร์เซ็นต์ นะครับเรียกได้ว่าสูสีมากๆเลยนะครับ สำหรับราคาวันนี้นะครับผมก็เป็นทางของแมนซิตี้นะครับต่อที่หนึ่งลูกนะครับผมแล้วก็ราคาสูงต่ำนะครับสามลูกนะครับ โอเคครับผมสำหรับวันนี้นะครับผมก็แนะนำให้เล่นไปทางสูงต่ำดีกว่านะครับผมไปเล่นที่สูงแรกหรือว่าจะเล่นสูงเต็มเวลาก็ได้นะครับสำหรับวันนี้เน้นไปที่ราคาสูงดีกว่านะครับส่วนราคาเต็งนะครับผมวันนี้ก็ ผมว่าน่าจะยิงกันไม่ขาดนะครับผม อาจจะไปเล่นที่เรอัลมาดริดก็ได้นะครับผมผมว่าจะยิงกันไม่ขาดหนึ่งลูกแน่นอนนะครับผมก็ค่อนข้างสูสีกันนะครับสำหรับราคาเต็งนะครับผมก็ไปลองพิจารณากันได้นะครับสำหรับวันนี้ก็แนะนำให้เล่นไปที่สูงแรกหรือว่าสูงเต็มก็พอนะครับโอเคครับผมสำหรับวันนี้นะครับก็ ใครสนใจนะครับโปรแกรมนะครับผมหรือว่าทีเด็ดประจำทุกวันนะครับก็สามารถติดต่อเข้ามาขอรับได้นะครับที่ลิงก์หน้าโปรไฟล์หรือว่าลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะครับผมสำหรับโปรแกรมนี้ก็แจกให้ฟรีนะครับผมมีสูตรทีเด็ดแล้วก็โปรแกรม นะครับผมสามารถติดต่อเข้ามาขอรับได้เลยนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับแล้วพบกันใหม่นะครับสวัสดีครับ